สำบายดีพี่น้อง
อ๋อ
มากินข้าวนำพ่อยุทธกับบิวตี้พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมาได้กินข้าว
ตื่นขึ้นมาว่ากันกับว่าหิวข้าวพี่น้อง เอามาห้อยไว้ตื่นขึ้นมาหากินมาลองต้องแทง <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ เด้อน้อง FC เพิ่นเอามาไว้ให้ตื่นขึ้นมาได้กินโลดจะแม่นดีให้ ได้ไก่หมุนเด้
กับส้มตำแซ่บอยู่
ไก่หมุนกับตำบักหุ่ง
แซ่บก็ไปยังคนนั่น
กับบักส้ม
เป็นบ้านอนเนาะ
เพิ่งบอกพอ
ยังก็กินอยู่นี่ดิ
เห็นบอกคืนแล้ว
หวากินข้าวกับน้ำ
พออิ่มแล้ว
เอาลงมื้อคืนแม่ก็เห็นเธอโผล่อยู่ทางพู้น
ฮะ
ได้ไปนำอีหล่าบ่
ไปเล่น
ไปขั้นไหน
ไปเล่นขี่รถหยังไป
ไปแล้วมั้ย
นั่งอันแท็กซี่ไป
บาดโต
ไปกับไผอะ
ไปหลายคนอยู่
เอ้าแม่เห็นคลิปเจ๊ปอมันเด้งขึ้นเนาะ เอ้าคือเห็นเฉินลงยืนอยู่กับอีหล่าคือได้ไปนำเนาะเฉินลงไปหยังวะเป็นไดม่วนบ่
คนหลายหลาย
ผู้ใดเป็นแหน่ทีมงาน
หลายคน
ซุมพระเอกนางเอกเรานี่บ่
สุสายใยฮอต พี่ฮอดดี้ สุสายใยฮอดดี้ แล้วก็ไดมอนด์ ณ สุรศักดิ์ พี่วัด แล้วก็ผู้ใดอีก ต้นวิมลชัย
อ๋อมแอ๋มได้แบบว่า
อ๋อมแอ๋ม พี่ฝ้าย แล้วก็ พี่เขม พี่วรชัย พี่ปันปัน
ไอ้หมดน่ะทีมงาน
แต่ว่าคนหลายหลาย
ร้านอาหารร้านหยังเกาะ
อีสานลำเพลิน เต้าปูน
อ่าเอามาเลยแม่ข่อย
จะฝากคือย่อยยำย่างอยู่
เสื้อผ้าย่อยย้ำยางอยู่บ่นี่แม่
ของเด็กน้อย
สวัสดีค่ะ
แม่แม่หวัดดีค่ะ
อันไปเอาแนวกิน
ไม่กินกันละ
พ่อถ่ายอยู่รถ
ลง
ซิมมึงก่อนนะ
เป็นลงกินอิ่มไปลูก
อิ่มแล้ว
ไปน้ำมีแม่
ซิมมือหมม่วงตัวนี้
จ้าเอาเอาไปเอาเนี่ยกินน้ำแม่เนี่ยล่ะไปชุดลมมันจังไว้
ไปนั่งกินลูก กินนะ
เทิงตำบักหุ่งเทิงป่น
คล่องแคล่ว จ้าพ่อดีนะแม่
ทอดปลา
ไปละย่างน้ำอีแม่รับไป เด้อคนงาม ไป <laughs> เป็นแล้วมันหลอดใจเชิญลงคนงามไปว่ะ
พยายามด่ามันบ่ซั่น
เออบ่ได้ได้จักเทียดอกมีแต่มันด่าเฮา <laughs> ด่าบ่ทันมันดอก <coughs> คันบ่จำเป็นนะพี่น้องบ่จำเป็นว่าด่าเขาดอกมีตุนเขาว่านี่คือกัน ไปด่าคนสะซ่ายใหญ่อย่างเขาก็ตีนั่นล่ะ
กินไปกินมาก็อิ่มแล้วเนาะ
มากินข้าวใส่กินเลียงหลายมันนะคอยกินไปเรื่อยๆตัวคือว่าเพิ่นเอาป่นมาให้แม่เลาเอาป่นมาให้
คนก็สิพักจักยกหนึ่งพู้นแหล้วสิกินได้ อิ่มแล้ว
มากินข้าวเด้อพี่น้องมากินข้าวนำพ่อยุทธกินข้าวอยู่กับเฉินหลงแม่ติ้งก็บ่ทันได้กินดอก
ว่าจะซ้ำอยู่เขาวงกตเด้อเด้อ
เดี๋ยวบ่เห็นหยังยังว่า
อืม
เด็กน้อยเขาอ้อมเต็นท์หมดล่ะ
จักไผไปไผมาจัก
ก็ตัวเพิ่นหมุนมาพ้อเราอยู่
เพิ่นก็สิใส่รถคันเขียวนี่ล่ะเด้อเล็งใส่รถเขียวนี่ล่ะไอ้สาดใส่แล้วมาปูให้พี่น้องเรานั่งเถอะ
สายสีน้ำตาลถ้าปูไก่ก็บ่ได้อีกแหละขวางทาง
อืม เขาก็ย่างไปย่างมา
ทางย่าง อื้อนี่ก็ได้ดอกเพิ่นนั่งนี่ก็ได้ดอกปูนี่ออกนี่ไงอย่างนี้ออกไปอีก
เตี้ยนะ ของใครอ่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ทำสันดานให้เราสู
พี่น้องเดี๋ยวไปเห็นอิหยังแล้วลูกๆกางเต็นท์ อ้าวนี่เป็นคำสั่งเอ้ยฉันลงไปเอากับข้าวอืมแหน่แม่นหยังแน่ล่ะน่ะ
หลายอย่าง
หมดไปแล้วล่ะ
ฉันรู้สึกฉันไปอยู่ตรงนั้น
ต้นปูดอกเถาบ่ทันปูดอกเนี่ยมันทางเขามีทางยาง
หือ สินั่งใส่
เอานั่งนี่ล่ะเอาไปเราจะหยับมาพี่ก็ได้เนี่ยล่ะนี่เฮาตัว แม่มันเอาหยังมาเนี่ย
แบบนี้
ให้แม่แล้วได้หยังมาเนี่ยเท่าเจ้ามัดอันนี้ไว้แม่
เดินไปเนาะมาครับพี่น้อง
ตื่นพอดีพากัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
โอ้ยก็ยังมาถ่าเด้อก็ยังมาสิเขามาบ่ายสาม
ถ้าจังได๋ ก็พากันลุกขึ้นมาพอดีกับเพิ่น
ลุกขึ้นก็
หิวเลยป่ะ
อ้ายแล้วซื้ออันนี้มาให้
หิวก็กิน
มันก็กินก้อนแล้ว
โทรหาพ่อนอนบ่วะ
ฉันลงกับมาพอดี กินน้ำกัน
ว่าสิถามว่าอั่นพ่อแหลมเลาเอาปลาไหลอ่อมบ่แม่นุ่ยว่าบ่มีเวลาเฮ็ด
แม่น
เลากินอยู่แต่ว่าบ่มีเวลา
มันเวลามันอันนี้เนาะแม่เนาะ
เอาแต่นี่ก็เสียว่าหายมีปลาไหลอยู่หันเมื่อเช้าปลาไหลเขา
ปลาไหลเข้ารอบเอาจัก
ไอ้รอบอยู่
ห่วย
อืม
แม่อ้าย
เวลาเฮามันอันน้อยเนาะแม่เนาะ
เอาปูใส่ของกระเดกแม่มันเพราะว่าปูกระเดอะตัวนี้มันเป็นสาดย้อยๆเขียนยังเงี้ยอยู่เลยปูซะมีละเอาวางของซื้อเออ
เออจำนั่นละ
ส่ำใดก็เอา
เอาเก้าอี้ไหม
ว่าในนั่งกิน
บ่ต้อง
โต๊ะเก้าอี้อันนั้นเด้เฒ่า
ไอ้กีข่อยเอา
เนี่
เก้าอี้
มานั่ง
ยของเอา
สีชมพู
บ่มีหมูอยู่
ภาษี
ป๊าดผักบุ้งมางามแท้
อืม
อ่อนอ่อน
พอหยุดกิน
เอาห้อยไว้แล้วหาหม้องห้อยไว้
แม่ติง
เดี๋ยวกินกับตำบักฮงนี่คักเลยล่ะ
เสียบห้อยไว้
อืม
อันนี้โอ้ยมันบ่พานพักแบบนี้เอามาทากับตำบักฮงไหม
เออนั่น ปิดอันนี้แหน่ไง
ได้พากันกินข้าวไปนี่
กินแล้ว
ไง
ไปปั้นกินคือกัน
หือ
ปิดอันนี้ในแมงวัน
นั่นล่ะขึ้นตะนองมากกัดเลย อันนั้น
หิวตัวบัดนี้
เออ
เอาอันบักม่วงแบ่งกันกับอันบอดผู้ละถุง
กับ
จ้า
เฮ็ดแจ่ว
อยากเกี่ยวมาซีมกับอัน อันนี้แม่ซับมาได้แม่
โอ้ยซิมเบิ่งซะก่อนจั่งสิใส่เกียร์
ยังว่า เอามันหวานติแม่
ซิมเบิ่งซะก่อนแม่
มันเป็นบกม่วงออกมันไป
<laughs> ปฏิว่าบ่จิ้มดอกก็สิว่าเดะ
เอา
ไปหน่อย
ว่าจั่งใด
มันคือหวาน
อันจิ้มแห้งแซ่บบ่ถึง
เอ้าบัดนี้
จิ้มที่เขียแห้งแซ่บ
สิกางหยังบัดนี้
กลาง
ตั้งให้พอแล้วนัง
อีพ่อแล้วนาง
โอ๊ย
เพราะเขาต่างนี่ขึ้นอีกแล้วเว้ยข่อยบ่ได้เขามาโดนในตลาด
หมอนี่เอาเอานั่งทางนี้
แสดงบ้างสิ
อืม
อืมข้าวนึ่งมาใหม่ๆเอาตำบักหุ่งซิม
อืม
ตำบักหุ่งสิซิมจั่งใดบัดนี้
เบิ่ง
จิ้มเอากิน
ฮะกูว่ามันกินบ่ได้หรอกเดี๋ยวยังจะมากินเขาไม่กินอยู่
แม่ติงมา
อิ่มเลยมันบอก
แม่กินน้ำกันแม่
อิ่มแล้ว
หมู่ไปไสเบิดคือบ่เอิ้นเพิ่นมา
เขาหนีเมียบ้านหนีจากหมดแล
อืม
ผู้เอาผู้ใดหนีเมีย
้ว
นั่นหมู่รจนาหมู่อั่น
รจนาเมียยุโรปหนีไปเบิดแล้ว เขากลับบ้านหมดแล้วแม่
เป็นหยังคือไปกลับพระบัดอันนั้น
อันรจนาผัวไปนอก
อันรจนากับแฟนเพิ่นนั่นไปอิสราเอลก็ได้เมียบ้าน
เขาเอื้อนเอาคนงานเก่า
ยูโรก็ว่าไปเรียนนั่น
เขาเอื้อนเอาคนงานเก่าก็เลยบ่ได้เดือนอย่างอิหยังแหม
โอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแห
มีแต่หาแต่เงินไปเลย
เออไปเลย
น่เบิ่งแหน่น่ะเบิ่ง
ครับ
เออ
แหน่นี่
เดี๋ยวสิเอิ้นแม่ลูก
แม่นคือว่าเนาะ
ครับ
ซิมเบิ่งแหน่
ก็พอหวังไม่กินนำ
เอิ้น
เออผมเออ
เพิ่นสิมาบ่
อันพ่อหลอดอยู่ไส
กินแล้วมาแล้วกินแล้วก็พอแล้วอยู่นั่นเดี๋ยว
หือ
จักอยู่ไสบ่แม่
ทางงานมาทางออก
ไป
เดี๋ยวเบิ่งแหน่นี่
เขาหวังไหม
พอหลอดนั่นน่ะ
พอหลอด
นี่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 แนวมักให้นี่
พอหลอดไปนอน
ตลอดอยู่ไสหั่นน่ะ
จักไปหลบอยู่ไส
จักไปนอนเด้แม่โอนพ่อเขาเจ้าไปนอนเพิ่นไปนอนท่านได้เข้ามาเด้
ไปเอิ้นไปเอิ้นกันมากินกับพวกอัน ลูกแม่เบิบมื้อนี่
น้องบานบ่
หามาสู่กันกินได้คักเด้นี่
โอ้ย แนวมักเลยเนี่ย
แต่ว่าสิได้แน่
อืมเป็นแนวมา